พามาดูสต็อกแน่นของเรา อันนี้นะคะจะเป็นคานของเรานะคะ สต็อกแน่นหมด ฟุตติ้งแบบประกบคานสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เสาข้างหลังเรานะคะ อย่าลืมสั่งสินค้าตอนนี้เลยนะคะ พร้อมส่งแล้วก็หมดไวนะคะ อย่ารอช้าแล้วคุณจะประหยัดได้เยอะมากๆ พร้อมกับกำไรที่โตขึ้นนะคะ สบายแรงเงินเหลือต้องไว้ใจ Steelekk ค่ะ วันนี้นะคะเรามีของสต็อกแน่นเต็มมากล้นออกมาเลย ตอนนี้เรากำลังจะส่งสินค้าแล้วสินค้าเรากำลังจะหมดแล้วนะคะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ มีฟุตติ้งคานเสาตอม่อนะคะ ถามว่ามีมอกไหมมีมอกนะคะ ใครอยากดูมอกติดต่อไฟขายได้เลย มีคานสำเร็จรูป ฟุตติ้งสำเร็จรูปนะคะ พร้อมให้คุณผู้ชมเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคานสำเร็จรูปหมดเลยนะคะ ทุกขนาดนะคะ ทุกไซส์ยาวเท่าไหร่เราก็ผลิตฟุตติ้งมีแบบประกบกับไม่ประกบนะคะ ไซส์ไหนก็ได้แล้วแต่ของจะหมดแล้วนะคะ รีบสั่งสต็อกแน่นมากนะคะ อย่าพลาดนะคะ